เดี๋ยว แจ้งไปยังน้องโคโยตี้นะครับรอบหน้านะครับช่วยทารองพื้นที่คอด้วยนะครับตากล้องบ่นนะครับผม หนูไม่ต้องทาอะไรก็สวยลูก พี่ขออย่างเดียว มึงช่วยเต้นเข้าจังหวะแบบคนอื่นเขาหน่อย ทางงานเขาเต้นก็มึงคล่อมอยู่คนเดียวนะอ้าวยังอีกยังอีก เออ เอวมาเอวมาเอวมา เดี๋ยวเราจะดูว่าในจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอสามชุกใครจะเป็นผู้ที่ใจกล้าที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรี เอาเงินเมียมายัดนมโคโยตี้ต่อหน้าเมีย เป็นฉากเสี่ยงตายที่เฉินหลงไม่กล้าเล่นเจ็ตลีไม่กล้าทำ จะมีพ่อบ้านใจกล้าในสุพรรณบุรีหรือไม่ เอาขอเสียงผู้ชายไม่กลัวเมียหน่อยแล้ว โอ้โหเฮ้ยมีไว้มีไว้ โอ้เจ้าบ่าวเผลอส่งเสียงด้วย เอาแล้วเพื่อนเจ้าสาวมายัดนมแล้วครับ ยัดป้าป้าป้าไว้เล็กกว่ากูอีก <laughs> หมอเพลิน
สวัสดีชมรมคนขี้เมา วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นกันเลยนะเก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
โดนไปสองสามที
ตามทีทีทีตามทีทีทีโอซีรู้ทำไม
เอาเพื่อนเจ้าบ่าวเก็บทรงหน่อย
ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมา มันเป็นเพราะควันใช่ไหม เป็นเพราะควันใช่ไหม จังว่ามันช่างถูกใจ
อยากเต้นแข่งกับโคโยตี้เชิญได้เลยนะครับวันนี้ไม่มีตรวจบัตรไม่มีตรวจฉี่เต็มที่เข้าไปเล่นบ้าง
เก็บทรงไม่ได้ เก็บทรงไม่เคยอยู่กูก็เมาอยู่ดีมีพลัง
เก็บทรงไม่อยู่
สุข
อาจจะบ่าวช่วยเก็บซองด้วยครับ อย่ามัวแต่เก็บทรงครับ
อ่อนลื่นไหลกูก็เมามากมาย ขีดเส้นให้เป็นเส้นตรงและเดินตามเส้นก็เดินไม่ได้อะนั่งยิ้มหัวเราะทั้งวันแต่ถามเป็นไรก็ตอบไม่ได้อะเดินโยกอยู่กลางถนนเกือบโดนรถชนหัวใจจะวายอะอาการจะเป็นจะตาย
เดี๋ยว
ส่งไม่อยู่
อย่าลืมส่งยิ้มให้ตากล้องด้วยนะครับตากล้องของเราก็ตาหวานครับวันนี้กลางวันเคี้ยวใบกระท่อมครับกลางคืนดูดกัญชา เดี๋ยวแต่งรูปไม่สวย ตากล้องสายเขียว สุดยอด Let's go ยาวไปที่รักยาวไปที่รัก แค่ขยับตัวก็สวยอะ น่ารักมากลูกสาวยาวไป แม่คุณเอ๋ยเอวสลาตันจริงๆ Very good เอาตัวนี้สับใส่ถุงแยกน้ำจิ้มมาด้วย อีกคนหนึ่ง